ทางด้านของนายกเมืองพัทยาครับออกมา ชี้แจงนะครับการจัดงานลอยกระทงปีนี้ที่ลานโพนาเกลือและเกาะล้านพร้อมรณรงค์ให้ประชาชนใช้กระทงจากวัสดุธรรมชาติลดขยะในทะเล นายประเมศงามพิเชษนายกเมืองพัทยาครับออกมาบอกถึงการจัดงานประเพณีลอยกระทงเมืองพัทยาประจำปี 2567 บอกว่าการจัดงานลอยกระทงเมืองพัทยาปีนี้ครับมีการปรับเปลี่ยนพื้นที่การจัดงานจากเดิมที่จัดบริเวณชายหาดพัทยา มาเป็นจัดบริเวณสวนสาธารณะลานโพนาเกลือครับด้วยพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเป็นพื้นที่ชุมชนดั้งเดิมส่วนพื้นที่ชายหาดก็ยังเป็นพื้นที่ที่ประชาชนและนักท่องเที่ยวสามารถไปพักผ่อนและก็ลอยกระทงได้ตามปกตินะครับซึ่งการจัดงานลอยกระทงของเมืองพัทยาปีนี้เนี่ยกำหนดจัดขึ้นใน2พื้นที่ด้วยกัน พื้นที่แรกก็คือที่สวนสาธารณะลานโพนาเกลือวันที่ 15 พฤศจิกายน 2567 อีกพื้นที่หนึ่งครับที่เกาะล้านบริเวณด้านหน้าวัดใหม่สำราญท่าหน้าบ้านก็จะกำหนดจัดขึ้นในวันที่ 14 และ 15 พฤศจิกายน 2567 ครับจัดขึ้นโดยชุมชนบ้าน เกาะบ้านและเมืองพัทยาเป็นผู้สนับสนุนงบประมาณซึ่งจะจัดภายใต้ธีมงานวัดครับ จะเริ่มตั้งแต่ช่วงเช้านะครับก็จะมีการจัดประกวดประดิษฐ์กระทงจากวัสดุธรรมชาติการประกวด หนูน้อยนพมาศและในช่วงเย็นก็จะมีการเปิดงานประเพณีลอยกระทงเมืองพัทยาพร้อมจัดกิจกรรมความบันเทิงจากศิลปินนักร้องอย่างเช่นคุณเจเจตรินวัฒนศิลป์นะครับพร้อมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมจากน้องๆเด็กๆนักเรียนโรงเรียนเมืองพัทยา 11 ซึ่งภายในงานก็จะมีการตกแต่งสถานที่เป็นรูปแบบงานวัดมีการจัดซุ้มกิจกรรมย้อนยุคต่างๆให้กับประชาชนนักท่องเที่ยวมาร่วมงานสัมผัสบรรยากาศแบบ ย้อนยุคครับแล้วก็ได้มีโอกาสร่วมสืบสานวัฒนธรรมอันดีงามที่สืบทอดกันมาและก็เป็นการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมประเพณีของไทยเราด้วย
ครับก็งานลอยกระทงพัทยานะครับ ปีนี้ก็เราจัด2ที่ด้วยกันนะครับ ก็วันที่ 15 จัดที่ ลานโพนาเกลือนะครับสวนสาธารณะนะครับ แล้วก็มีเกาะล้านด้วยวันเกาะล้านนี่จะจัด2วัน 14 กับ 15 ซึ่งครั้งนี้เนี่ย ในส่วนของเมืองพัทยาเองเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนภาคเช้าเนี่ยก็จะเป็นส่วนของการประกวดกระทงนะครับ แล้วก็จะมีส่วนของการประกวดหนูน้อยนพมาศในช่วงบ่ายช่วงเย็นนะครับ สิ่งที่เราให้ความสำคัญมากกว่านั้นก็คือในเรื่องของการที่ทุกคนมาสืบสานประเพณีนะครับว่าทำที่ดีงามในเรื่องของการลอยกระทง แล้วก็อยากจะให้มีการรณรงค์นะครับ โดยการที่การประดิษฐ์กระทงเนี่ยก็จะใช้จากวัสดุธรรมชาตินะครับ แล้วก็อยากจะให้คนที่เข้ามาร่วมงานเนี่ยนะครับ เลือกซื้อหรือเลือกใช้นะครับ วัสดุธรรมชาติในการทำกระทงในการที่เราจะไปลอยกระทงในวันนั้นนะครับ และในส่วนของเมืองพัทยาเองเนี่ยก็จะจัดในส่วนของเรือท้องถิ่นเนี่ยนะครับ ที่ทำเหมือนทุกปีก็คือเขาจะมาจ้างเขามาเก็บกระทงนะครับที่ลงไปลอยในทะเลด้วยนะครับ เพื่อที่จะลดมลภาวะทางด้านขยะนะครับ แล้วก็อยากจะรณรงค์ด้วยว่าครอบครัวละกระทงก็พอ